สวัสดีครับ มามาสัมภาษณ์งานนะครับ ผมไปเจอในเว็บว่ามาสมัครงานที่ตรงเนี้ย ตรงหน้าไอเนี่ยตลาดไอตลาดตรงข้ามเซียเนี่ยไอตลาดโบเบ้ไหมตรงข้ามเนี่ย
โบเบ้ฝั่งโน้น
เอาผิดร้านผิดร้านเลยเนี่ย
ร้านอะไรร้านค้าเหรอ
ผมจะมาสมัครงานไงเนี่ยมีเรซูเม่มาจบออกฟอร์ดผมอ่ะ
มาทำวิน
ใช่ใช่ลองดูเอกสารผมก็ได้พี่อาจจะรับเปิดใจให้ผมแบบรับเลยจบฟอร์ดไอสาขายานยนต์ไงแล้วก็เข้าไปสาขาของประเทศเซเลน่าเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมก้องละเมอนะครับวันนี้ผมจะมาหางานมาสมัครงานและมาสัมภาษณ์งานผมจะเดินไปสัมภาษณ์งานกับคนที่ผมไม่รู้จักอยู่ดีๆก็ไปสัมภาษณ์งานเนี่ยมาดูดิว่าเขาจะรับผมเข้าทำงานหรือเปล่าไปกันเลยแต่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 
เอา
ลุง สวัสดีครับผมมาสมัครงานนะครับที่เรียกเอาไว้อะฮะ ที่สัมภาษณ์ที่วันนี้ให้ผมมาสัมภาษณ์งานลุงอะ
ไม่ได้นั่นเลย
เหรอไอ้ร้านไหนนะร้าน
ขายอะไร
อันนี้ลุงขายอะไรนะ
ขายลาบ
ขายลาบใช่ไหมลาบไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
หิวลาบหิวลาบเห็นหน้ามึงกูยังหิวมาก
ใช่ลุงลุงพรไหม
ไม่ใช่เลย
ร้านลุงพรเนี่ยหรือว่ามาผิดที่หรือเปล่าตรงเนี้ยแหละผมนับมาเนี่ยหนึ่งสองสามสีเขียวเนี่ยเขาบอกเต้นสีเขียวเนี่ยแต่ลุงยังไม่รับเปิดรับเนี่ย โอ้แต่แล้วไม่มีงานทำแล้วผมเนี่ยแต่ถ้าลุงเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ลุงบอกผมนะ เดี๋ยวบอกไปทางเมลทางเดินมาลุงนะเอกสารยังอยู่เหมือนเดิมเอ๊ ไม่ใช่ร้านนี้ร้านไหนว่าร้านลุงจ่อยก็ร้านก็ขายลาบนี่หว่าไม่ไม่รับสมัคร <laughs> นะลุงเขาบอกไม่รับสมัครผิดร้านเลย ถ้า ไอ้ตรงไหนเขารับสมัครงานที่เขาขายชุดหวยชุดใหญ่ๆบ้างอะ
ขายอะไรนะขายอะไรนะ
ขายขายชุดหวยผมมาเตรียมเรซูเม่เนี่ยเพื่อเข้าไปสมัครงานเขาไง ขายดีไหมเดี๋ยวเผื่อผมมาสมัครเป็น
ขายหน่อยเดียว
เหรอให้ผมมาสมัครช่วยป้าได้ไหม โอ้อยากอยากฝึกงานขาย
อยากขายเยอะๆก็ไปกองตลาดเลย
ต้องไปตอนตลาดเหรอ เลขเด็ดๆเดือนนี้มีเลขอะไรบ้างครับป้าพอรู้ไหม
ไม่รู้สิ
เก้าหกมีไหมเก้าหกอะไร
มีอะไรแปดเก้าแปดห้าอะไรนี่แหละ
แปดเก้าแปดห้านะงวดนี้นะป้าเนาะ
งวดนี้รวย
แปดเก้าแปดห้าอะไรนี่แหละ
อันนี้ที่ร้านร้านร้านเดียวกันใช่ไหม ไอ้ที่สัมภาษณ์งานในร้านอะไรนะอันนี้ใช่ร้านน้ำแข็งลุงโยชน์ป่ะคะ ไม่ใช่เนาะเขาให้มาสัมภาษณ์งานกับป้ารับสมัครพนักงาน
เขาเลยไม่ใช่เถ้าแก่
เดี๋ยว
แก่ไม่อยู่
ไม่ต้องแก่ให้ผมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้สมัครงานได้ไงจบ เอ็กพอร์ตมาเอ็กพอร์ตมาผมอยากสมัครงานร้านน้ำแข็งเอาให้มันเข้ากับอากาศเย็นๆหน่อยผมตรงนี้ไม่รับสมัครใช่ไหม
รับลูกน้องเขา
รับ
ในเมือง
อ๋อเหรอ
ร้านเจ๊นก
ร้านเจ๊นกเหรอมีเจ๊ไก่อะไรไม่มีเนาะมีเจ๊ไก่อะไรไม่มีเนาะ
ขอร้องว่าอย่ากวนตีนกูแค่วันนี้
ป้าไม่รับเหรอ ไม่ไม่มีงานทำอ่ะป้าจบเอ็กฟอร์ดเอ็กฟอร์ดมาเยอะนะเกือบสองสามปีโควิดไม่ได้ทำงานเลย สวัสดีครับ มามาสัมภาษณ์งานนะครับ ป้าอันนี้ใช่ร้านป้าใช่ไหม ผมไปเจอในว่ามาสมัครงานที่ตรงเนี้ย ตรงหน้าไอเนี่ยตลาดไอตลาดตรงข้ามเซียเนี่ย
ร้านชื่ออะไร
ไอตลาดโบเบ้ไหมตรงข้ามเนี่ย
โบเบ้ฝั่งโน้น
เอาผิดร้านผิดร้านเหรอเนี่ย
ร้านอะไรร้านค้าเหรอ
ให้มาสมัครร้านพระเขาบอกให้เอาเอกสารมาสัมภาษณ์งานเลย
ไม่รู้
เหรอเอาอย่างนี้เหรอไม่เนี่ยว่า ไอ้งานทำอีกแล้วอ่ะ เขามาสมัครวินกันตรงไหน
วินอะไรวินอะไร
ผมจะมาสมัครงานไงเนี่ยมีเรซูเม่มาจบออกฟอร์ดผมอ่ะ
มาขับวิน
ใช่ใช่ พี่มามาผมมาสัมภาษณ์งานเนี่ยสัมภาษณ์งานขับขับวินอะไรเงี้ย
ระดับพี่นะมาขับวิน
เรียนจบมาปริญญาโท ไปหางานไม่ได้เลยครับอยากขับวินนะครับพี่ถ้าผมไม่มีรถนี่ผมต้องไปเช่าใช่ไหม
รถก็ต้องต้องเป็นรถเราเองครับ
เออผมต้องไปขายรถยนต์เอามอเตอร์ไซค์มา อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ขับวินเลยผมว่าขับวินมันดูเท่กว่าผมว่าขับวินมันดูเท่กว่า
เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทาง
ลองดูเอกสารผมก็ได้พี่อาจจะรับเปิดใจให้ผมแบบรับเลยจบฟอร์ดไอสาขายานยนต์ไงแล้วก็เข้าไปสาขาของประเทศเซเลน่าเนี่ย ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมลองไปอากาเซอร์ตรงนั้นก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมต้องอะไรอีพีโพของ อีกาลานัสเนี่ยตรงเนี้ยพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่นะไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ
หมด แรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน
คุณโยให้มาข้างในเขาบอกว่ามาหาป้าสมอะครับเป็นผู้จัดการ
ไม่ไม่ได้เป็นผู้การ
เขาบอกว่าผมมาสมัครงานเป็น
เอิญเอิญน้องที่เดินเข้าไปข้างในอะค่ะ
เหรอ เขาให้เข้ามาข้างในมาหาป้าสมผู้จัดการสวัสดีครับคุณป้า
ไม่ใช่ไม่ได้ผู้
อ้าวเหรอ
มาสมัครงาน
มาสมัครงานกับผู้จัดการร้านนะครับ
นั่นแหละค่ะผู้จัดการร้าน
เนี่ยเนี่ยถ้ามาสัม แล้ว ผมมาสมัครจริงๆเนี่ย
ป้าไม่ได้ผู้จัดการโน้นคนโน้น
ป้ารับสมัครรับเพิ่มไหมครับเนี่ย
โย โย โยโย
แกล้งป้ากูเหรอ
โยบอกให้มาแกล้งอ่ะให้ป้าเป็นผู้จัดการร้านนะผมก็จะมาสมัคร
เป็นผู้จัดการ
<laughs>